สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็นำเอาปืนนกไส้มาฝากกันนะคะ อันนี้เป็นเก็บตกจากงานสมุนไพรค่ะ ชื่ออื่นๆของปืนนกไส้นะคะ ก็มีก้นจ้ำข้าว หญ้าก้นจ้ำข้าว กี่นกไส้ ปานดี แล้วก็ดอกพลองนะคะ ของชาวปะหล่องเรียกกัน ปืนนกไส้จะมีถิ่นกำเนิดเดิมจะอยู่ที่อเมริกาใต้ แล้วก็มีการกระจายพันธุ์ในพื้นที่ต่างๆของเขตร้อนทั่วโลกนะคะ ในบ้านเราก็พบได้ประปรายทั่วๆไปนะคะ ลองสังเกตดูค่ะ ก็จะเป็น ที่รกร้างว่างเปล่า จัดเป็นวัชพืชตัวร้ายของเกษตรกรนะคะ ลักษณะโดยทั่วไปของเขาก็จะเป็นพืชล้มลุกมีอายุเพียงปีเดียวนะคะ แล้วก็ลำต้นสูงประมาณ สามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร ลักษณะเป็นต้นสี่เหลี่ยม แนวเส้นสีน้ำตาลตามยาวนะคะ มีขนสั้นๆสีขาวปกคลุมนิดหน่อยแล้วก็แตกกิ่งก้านมากมาย สำหรับใบก็จะเป็นใบประกอบแบบขนนกชั้นเดียวค่ะ เรียงสลับกันมีใบย่อยอยู่สามใบ ใบกลางหรือใบย่อยตรงกลางก็จะมีขนาดใหญ่กว่าใบข้างๆ มีรูปไข่ แกมรูปขอบขนาน แล้วก็โคนใบก็สอบปลายแหลม แล้วก็มีจักฟันเลื่อยด้วยนะคะ ใบก็กว้างประมาณ สองถึงสี่ เซนติเมตร แล้วก็ยาวประมาณ สองถึงเก้า เซนติเมตรค่ะ ส่วนของดอกก็จะออกกระจุกนะคะ ตามซอกใบปลายกิ่ง แล้วก็มีดอกเดี่ยวขนาดประมาณ หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ ก้านดอกก็จะยาว ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร สีเหลืองหรือว่าสีครีมมีดอกประกอบด้วยนะคะ กลีบดอกวงนอกก็จะเป็นสีขาว แล้วก็วงในก็จะเป็นสี เหลืองนะคะ สมบูรณ์เพศค่ะ โคนก็จะเชื่อมติดกันเป็นหลอด แล้วก็ปลายแยกเป็นห้าแฉกนะคะ มีริ้วประดับ ลักษณะเป็นรูปซ้อน กลีบเกลี้ยงเป็นสีเขียวนะคะมีเกสรผู้สีน้ำตาลนะคะ ปลายสีเหลืองโผล่พ้นออกมาจาก ระดับกลีบดอกวงนอกค่ะ ผลก็จะลักษณะเป็นผลแห้งรูปแท่งสีดำยาวค่อนกับค่อนจะตรงนะคะ ประมาณ สิบเอ็ด มิลลิเมตร ก็คือ หนึ่ง เซนนะคะ มีสันยาวประมาณ สามถึงสี่ สัน ปลายก็จะแหลมเป็นแฉกหนาม สองสาม อัน แล้วก็มีผลแห้งก็จะสีดำแผ่กลางออกมา ปลายผลก็จะแยกเป็นสองแฉกสีเหลืองนะคะ บางท่านคิดว่าปืนนกไส้เป็นแค่วัชพืชนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ถูกนำมาใช้เป็นอาหารได้นะคะ สามารถที่จะนำมาลวกจิ้มเป็น ผักจิ้มน้ำพริกได้ หรือว่าผัดเอาแกงหรือแกงจืดได้นะคะ ส่วนในอเมริกาเขาก็ใช้ยอดอ่อนทำเป็นชานะคะ แอฟริกาก็จะใช้ยอดอ่อนแล้วก็ต้มกับนมเปรี้ยว รับประทานเป็นอาหาร ทางบ้านเราเนี่ยก็มีนะคะที่เอามาทำเป็นเครื่องดื่ม เรียกว่าซาลาดัก และก็ยังเป็นปุ๋ยชั้นดีเชียวค่ะ ต้านเชื้อจุลินทรีย์ แก้อักเสบ ขับปัสสาวะ ห้ามเลือด แล้วก็รักษาไข้มาลาเรียได้นะคะ สรรพคุณของเขาถ้าใช้ต้นก็ต้มน้ำดื่มแก้ไอ แก้ท้องร่วง จุกเสียดปวดท้อง ส่วนใบก็จะใช้ห้ามเลือด รักษาแผลบวม แผลเรื้อรัง น้ำคั้นจากใบก็ใช้หยอดหูแก้เจ็บหู ใบอ่อนก็ใช้เคี้ยวหรือถูกับเหงือกแก้ปวดฟันได้นะคะ คนที่เป็นงูสวัดก็ใช้ทั้งต้นนะคะ มาผสมกับเหล้าโลงแล้วก็ทาบริเวณที่เป็นนะคะ ก็ใช้แก้โรคผิวหนังที่เป็นฝีได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญด้วยฤทธิ์ของการต้านเชื้อจุลินทรีย์นี่แหละค่ะ มีคนที่นำไปสร้างรายได้นะคะสำหรับการใช้ผสมในส่วนประกอบของยาสีฟันค่ะ สร้างรายได้ดีไม่น้อยเลยนะคะ ปืนนกไส้สามารถที่จะขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะคะ ก็ปลูกง่ายแล้วก็เจริญเติบโตได้เร็วทนแล้งไม่มีโรคมารบกวนนะคะ ก็นำข้อมูลดีๆมาแบ่งปันกันนะคะสำหรับท่านใดที่มีเพิ่มเติมข้อมูลก็แชร์กันมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ